ตาต้าพ่อมีอะไรมาให้ แต่ก้อนพ่อมีอะไรมาให้ ทำยังไง ทำไงตาต้า ต้องดู อ่ะ สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆเฮ็ดไปฝากลูกชายครับผม เป็นเมนู กุ้งดองน้ำปลาครับ อ้าย เบิ่งเปียงครับ เพิ่นกินเป็นตาแซ่บแรงครับ เพิ่นน่ะครับ อืม โทรมายามใดก็ อา อยากกินอยากกินพะนะครับ ก็เลยคิดค้นสูตร อา เบิ่งครับ พู้น กินเป็นตาแซ่บแรง อืม คนเฮ็ดก็ดีใจนะครับ คนกินกินแซ่บ อืม สุดยอดมากครับ สุดเด็ดเลยเนี่ย อื้อฮือ อะ มาเบิ่งคนน้อยนี่ <laughs> เป็นจั่งใด อืม กินก็เป็น ปัดโธ่ อืม นี่ล่ะครับ เฮ็ดด้วยความรัก คนกินก็แซ่บแซ่บแรง อืม อีกคำพะนะ บู๊ย พู้นน่ะครับ อึบ <laughs> แซ่บแรง อืม ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวจะทำเมนูเด็ดๆมาให้ชิมอีกนะ ขอบคุณครับ